ปีนี้อากาศ 40 องศา แม้ว่าคุณจะคุกเข่าขอร้องฉัน ฉันจะไม่เป่าพัดลมไฟฟ้าอีกต่อไป นี่คือสิ่งประดิษฐ์เครื่องทำความเย็นที่ผลิตในโรงงานของเรา ลมเย็นออกมาภายใน 3 วินาที อาจมีอุณหภูมิต่ำถึง 12 องศา เครื่องหนึ่งสามารถครอบคลุม 500 ตารางเมตร ใช้เวลาเพียง 1 กิโลวัตต์ชั่วโมงในการทำงานตลอดทั้งคืน สามารถวางไว้ในห้องครัว ห้องนั่งเล่น หรือห้องนอนได้ หากคุณต้องการด้วย คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อมัน
อากาศร้อนขนาดนี้ เครื่องปรับอากาศมีราคาแพงและสิ้นเปลืองไฟฟ้า ฉันซื้อเครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่นี้ให้ภรรยาของฉัน ฉันสามารถขับได้ทั้งวันโดยไม่รู้สึกเจ็บ สิ่งที่ฉันจะแสดงให้คุณดูตอนนี้คือเครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวโดยโรงงานของเรา ไม่จำเป็นต้องใช้คอมเพรสเซอร์กลางแจ้ง กลับบ้านแล้วแขวนไว้บนผนัง เพียงเสียบปลั๊กแล้วใช้งาน ไม่ต้องหาคนมาติดตั้ง มันใช้งานง่ายมาก หน้าจอสัมผัสอัจฉริยะเต็มรูปแบบ สามารถปรับได้ถึง 35 องศา อาจมีอุณหภูมิต่ำถึง 12 องศา เป่าตามที่คุณต้องการ วางไว้ในห้องนั่งเล่นระหว่างวัน วางไว้ในห้องนอนตอนกลางคืน วางไว้ในห้องน้ำเมื่อคุณอาบน้ำ ใช้ประโยชน์จากกิจกรรมของผู้ผลิตในปัจจุบัน ต้องซื้อ ไม่ต้องคิดมาก ซื้อทันที ด้วยเหตุนี้เราจึงอุดหนุนคุณในวันนี้ ราคาวันนี้เหมาะมากจริงๆ คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อซื้อตอนนี้